สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับเอารูบี้ได้มานะครับก็น่าจะเปิดเกียร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่า Ranger ก็อย่างที่บอกครับว่าคือตอนแรกอะโหดูทรงและ meta แน่ๆครับแต่พอพอใช้นะครับเมถุนเลยครับก็ต้องเหลือ buff นะครับ buff ก็อย่างที่บอกว่าตัวแสงมืดเนี่ยมันก็จะเป็นการ buff แอบ buff อ่านะมันจะ buff ในเดือนนะครับ buff ย้อนหลังนะครับอ่าแต่ดูทรงแล้วอย่างที่บอกว่าความสามารถเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีการ buff ขึ้นมาเพื่อให้อ่าเป็นทางเลือกนะครับในการใช้ Ranger อ่าหลากหลาย combo มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนืดอ่ะมัน nerf อยู่สักพักใหญ่ๆและใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ไปเด่นทางอ่าและนืดนะครับหยุดห้านะครับเพิ่มแร่พันอันนี้คือรู้กันอยู่แล้วครับว่าติดทีก็คือติดแบบโหดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูบี้นะครับรูบี้เราจะไปเปิดเกียร์กันนะครับคลิปผมอาจจะไว้ล่วงหน้านะเพราะว่าหยุดยาวขอพักผ่อนนิดนึงนะครับก็อาอาจจะต้องรอตู้นะครับตู้ถัดไปน่าจะเป็นโคนี่เนาะตู้โคนี่นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงเพราะอัดล่วงหน้าตู้มันยังไม่มาครับน่าจะเป็นตู้โคนี่เกียร์โคนี่เนี่ยก็จะมีดาบราชาอยู่ใน rate นะครับถ้าเกิดเปิดตู้กบจะไม่มีอยู่ใน rate นะอาจารย์เนี่ยอยากได้อะไรก็ต้องรอเปิดกันครับคืออันนี้ดีเกียร์กบอันนี้ดีนะทั้งหมวกนะครับแล้วก็ในการเบนเทนอันนี้คือดีนะครับแต่ว่าอยากให้เปิดเกียร์ทั่วๆไปแล้วแบบลุ้นได้กบมากกว่าอันนี้แล้วแต่ใครที่เปิดตู้กบโดยตรงแล้วแบบ rate ออกดีๆมาบอกหน่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกียร์หมวกนะครับกับ ในการเบนเทนคือค่อนข้างจะแจ่มมากๆนะครับส่วนเดือนหน้าเนี่ย collabo มิถุนา เกียร์เจ็ดดาวมันจะไปเป็นป้องกันและแล้วก็แปดดาวไปเป็นตกแต่งฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเน้นอัปเกรดธาตุแล้วก็ skill บวกที่เข้ากับ collabo ตัวใหม่ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเดือนหน้ามันก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าต้องรอดูของจริงว่าเฮ้ยมันจะดีอ่าตรงไหนบ้างนะครับส่วนเดือนนี้ก็อย่างที่บอกว่าคงจะอยากได้ดาบราชาครับไปยกระดับตัวสายว่องไวอ่ะใครอยากจัดนะ Ranger Gear Pack นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับเติมถูกครับหลักๆคือ iOS นะถูกที่สุดบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android นะครับก็จะมีแพ็คเข้ามาลดราคาเยอะแยะมากมายนะก่อนเติมครับแจ้งแพ็คนิดนึงครับแล้วก็แจ้งระบบที่จะเติมด้วยครับสนใจไปจัดด่วนครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger นะใครยังได้ LINE Idle Ranger ครับ collabo เดี๋ยวจะมีมาเพราะว่าอันนี้ผมก็รู้ step มาบ้างนะครับก็ยังยังไม่ถึงเวลานะครับยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวมานะอ่าก็ไปเล่นกันได้เติมกันได้ที่ร้าน Lungyut Channel ขอได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน Lungyut Channel นะครับ โอเคครับข่าวสารต่างๆในเกม Ranger นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนถามเข้ามาหลายคนแล้วนะครับอ่าอันนี้โคนี่เขาบอกว่าจะมีเป็น Ranger ตัวใหม่โผล่อะไรมาไหมนะไม่ได้มีนะครับรูปโคนี่คือส่วนใหญ่ผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอ่ามันจะเป็นบอสเพิ่มเติมในส่วนของเขาวงกต อ่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่ายังอยู่ไหมอ่าหรือจะเป็นแค่บอสสูงสุดของด้านใหม่ขึ้นมานะครับคือบอสตัวนี้นะครับมากับ Super Shield นะครับก็คือความสามารถไอ้ที่อมตะตอนปล่อยตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยโหดและตึงกว่าเดิมแน่นอนนะครับคือในส่วนของเขาวงกตเนี่ยเริ่มต้นเลยนะครับทีมงานเขาให้ผมทำ feedback มานะครับว่าผู้เล่นกลุ่มที่เขาเล่นกันเยอะๆระดับสูงๆเนี่ยอะไรกันบ้างนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ภาพรวมนะทั้งแบบผู้เล่นที่เล่นตึงๆครับหรือว่าเล่นกันแบบนิดๆหน่อยๆครับ feedback แรกเลยนะครับก็คือกุญแจมัน cooldown นานไปนะครับก็ปรับไปแล้วหนึ่งกลุ่มอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าอนาคตจะปรับอีกไหมเพราะว่าเขา ไม่ไม่อยากให้มัน cooldown ไวไปไม่งั้นเดี๋ยวผู้เล่นจะเหนื่อยและจะยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับเพราะว่ายิ่ง cooldown ไวก็จะต้องยิ่งเฝ้านะครับเพราะว่าโหมดนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันที่คนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าการทำ ranking เนี่ยมันจะต้องเฝ้าเฝ้ากุญแจแล้วก็ทำคะแนนเพิ่มจากกุญแจนะมันก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยแบบบางทีไม่มีเวลาเล่นนะก็ยอมยอมไปผมเนี่ยทุกรอบเลยเอาร้อย ruby พอครับ อ่าแล้วก็คะแนนสูงสุดของแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็มีจุดเรื่องของเน้นดวงด้วยว่าแบบไม่ได้สมบัติที่มันอ่ามีแต้มเยอะมากกว่านู่นนี่นั่นครับมันจะมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของอ่าคะแนนสูงสุดของแต่ละระดับนะครับอ่านะครับแล้วก็แน่นอนภาพรวมนะยากไปนะครับเวลสูงๆยากมากครับเพราะว่าการสุ่มคัด Ranger ออกเนี่ยมันคัดแม่นคัดแม่นจริงๆคือผมพูดกับทีมงานทุกรอบเขาก็หัวเราะทุกรอบเหมือนเหมือนจะแบบเจอเหมือนกันหมดนะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆที่ เอ ไอ มันรู้ว่าว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นแต่เป็นการสุ่มนะเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นการสุ่มที่เปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่มันจะไปจับตัวเด่นนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะคือเขาก็ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นแหละให้แบบเล่นกันเหนื่อยๆสักนิดนึงใครโชคดีก็อาจจะ อ่ายังมีตัวเก่งอยู่สุ่มเอากากากออกอันนี้ก็โอเคหน่อยก็ไปวางแผนกันเอานะในเรื่องของการฟื้นคืนชีพอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนที่ชอบทั่วไปก็จะประมาณว่ารางวัลงามได้รูบี้เดี๋ยวผมก็ชอบนะบางคนก็อ่าตัวดีๆโหดๆอ่ะส่วนใหญ่เขาไอดีเดียวแล้วแบบโหดๆตึงๆเนี่ยเขาจะชอบกันนะครับว่าอ่าความอดทน <laughs> ชอบจริงไหมความอดทนความอดทนนะครับถือว่าแบบมีความท้าทายอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็ฝึกสมองการจัดทีมนู่นนี่นั่นอ่าพอ feedback ตรงนี้ไปทั้งหมดนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้อ่านะครับก็เรียกได้ว่าออกบทใหม่นะครับแล้วก็ตัวละครเพิ่มเติมนะครับก็มันจะเป็นตัวละครของในใน Ranger นั่นแหละแล้วก็มาเป็นศัตรูนะครับก็ซัลลี่นะครับอ่าซัลลี่ไอดอลไอตัวนี้ผมก็เลยคิดว่าซัลลี่ไอดอลเนี่ยอาจจะมาในตู้แสงเก่าด้วยไหมนะเอามาทำตัวใหม่ครับอ่ะบาวฉลามนะเฮือกสุดท้ายนะครับอ่ามูลหุ่นไล่กาเอามาลำนำ อ่าลำนำแล้วก็โคนเพื่อนด้วย เฮ้ยโหดไหมเนี่ยลำนำด้วยโคนเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็หมูนักปั่นอ่าเอามายกลอยนะครับแล้วก็โคนเพื่อนอีก ผมว่าน่าจะโหดละผมว่าน่าจะโหดครับแล้วก็ตัวบินนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาใน patch นี้ไหมอ่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับบินจะเป็นคริสต์มาสตัวเซลี่นะครับซึ่งถ้ามาเนี่ยบินไม่น่าตีป้อมบินน่าจะแบบว่าเอามาเปลี่ยนร่างอ่านะเพราะว่าเหมือนบินเอามาใช้มันจะตีป้อมไม่ได้เนอะน่าจะเหมือนกับด่านปกติอ่ะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะใครที่เป็นสายเขาวงกตก็รอด่านวิ่งจบนะก็จะมาทันทีอ่ะก็คงจะสนุกในกลุ่มผู้เล่นกลุ่มหนึ่งแหละที่แบบมีความท้าทายนะครับอ่าก็สู้ๆกันไปนะเบื้องต้นก็เหมือนเดิมนะก็ฟีดบง feedback กันมาได้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอ่าทางเกมเขาไม่ได้ทำ feedback โดยตรงเขาก็จะมาขอกับทางนี้แหละผมก็จะไปถามตามกลุ่มต่างๆนะครับอ่าอาจจะแบบไม่ได้ครอบคลุมเยอะนะเพราะว่าผมก็จะไม่ได้อยู่มากมายนักแต่ว่าก็จะเป็น feedback ที่อ่าเป็นภาพรวมแหละของกลุ่มผู้เล่นที่เขาเล่นกันเยอะๆอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ครับอ่ะส่วนดาวตกนะครับก็ถามยังถามยังถามเพราะเยอะนะดาวตกเนี่ยเราจะ สะสมค้อนรอบนี้ผมสะสมน้อยมากวันหยุดเยอะนะครับรับค้อนถึงวันพุธนี้นะพุธสิบสี่นะครับแล้วก็เกมจะสุ่มแล้วเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดตอนสิบโมงเช้าสรุปเอาไว้ง่ายนะเก็บถึงวันที่สิบสี่นะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดน่าจะวันเสาร์ใช่ไหมตอนสิบโมงเช้านะครับก็มาลุ้นพร้อมกันว่าใครจะติดรางวัลอย่างที่บอกครับว่าเขาจะการันตีนะครับว่าจะได้รางวัลที่สี่แน่นอนทุกคนจะได้กบม่วงนะครับแล้วก็รางวัลที่สอง สามอันนี้ผมบอกไปแล้วว่าเขาจะกระจายรางวัลมากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆไหมหลังๆนี่คือจะได้ติดรางวัลที่สามกันเยอะมากคือไม่ไม่รู้จำนวนแต่ว่าเยอะมากเท่าที่ดูๆเนี่ยเป็นร้อย ไอ ดี ครับส่วนรางวัลที่สองจริงๆก็เยอะนะเพราะว่าผมเองก็เคยติดด้วยหนึ่งรางวัลครับส่วนรางวัลที่หนึ่งไม่เห็นเลย รอบที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครได้นะครับอาจจะเป็นต่างชาติไหมรางวัลที่หนึ่งคืออาจจะน้อยมากๆเพราะว่าจะกระจายมาแบ่งเป็นรางวัลที่สองกับสามอ่ะฉะนั้นก็ไปลุ้นกันประมาณนี้ครับอ่ะส่วนสั่งมืดเก่าทำคลิปบอกไปแล้วนะครับแสงนะครับมาประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็อ่ามืดนะครับก็จะขึ้นอยู่กับแสงว่ามาช้ามาไวนะส่วนตัวละครอะไรทำคลิปบอกหมดแล้วเมื่อวานก็ไปดูคลิปแล้วกันนะครับส่วนมืดเดี๋ยวจะทำทำข้อมูล Ranger นะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวรอแสงออกมาก่อนนะว่าแบบน่าสนไหมต้องเปิดไหมอะไรไงครับเดี๋ยวทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไล่ด้วยมืดอ่าเพราะว่าของเดือนนี้เนี่ยอ่า Ranger อาจจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าโดนมากนักอะเอาจริงๆเหมือนแบบด้วยด้วยความที่ว่ามันทำเป็นมืดนะคือจริงๆตอนแรกอะทุกฝ่ายเราคาดเดากันหมดไม่มีใครผมใช้คำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเป็นคนที่ติดตามข้อมูลเกมเขาต้องทายว่าเป็นแสงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าใครมันจะไปคิดว่าบาวช้างออกมาเป็นมืดแล้วจะออกมืดซ้ำนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นลูปใหม่ของทางอ่าทีมผู้พัฒนาใหม่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว อ่าตัวมืดไม่เก่งเพราะว่าเขาน่าจะตั้งใจทำให้อ่าในส่วนของ บาวนักรบช้าง <laughs> น่าจะให้มันเก่งสุดแล้วล่ะนะ อ่ะไม่มีคนมาตีเลยนะครับคือจะให้ดูหยุดห้านะครับอ่าเมื่อวานให้ดูไปแล้วนะครับหยุดห้าคือ คือเพื่อนเพื่อนเขาถามอยู่เรื่อยๆอ่ะคือผมบอกไปแล้วครับว่า Ranger เนี่ยพวกกลุ่มที่มันใช้งานดีโดยตัวมันเองนะครับมันอาจจะ drop ไปโดยความสามารถบ้างนะครับโดย อะไรบางอย่างไปบ้างนะครับ อ่าโดย skill ครับโดยระยะเวลาครับโดน nerf ไปบ้างแต่บางตัวเนี่ยเราต้องดูว่ามัน nerf จากกี่แต้มเราตีเป็นแต้มไปแล้วกันนะ คือตัวเก่งเนี่ยบางทีมันอาจจะเริ่มจาก อ่าเจ็ดแต้มแปดแต้มนะครับโดนลดลงมาเหลือหกแต้มก็ยังเก่งอยู่เออหรือบางตัวลดลงมา อ่าห้าแต้มก็ยังดีกว่าชาวบ้านทั่วไป นะเออฉะนั้นเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ อ่าซ่อมป้อมไปก่อนดีกว่า อ่าฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วครับว่า Ranger Combo คือคือบางคนก็แบบว่าอ่ะพี่ไหนบอกว่าไม่ต้อง combo ก็ได้คือต้องบอกแบบนี้ว่าเกมอ่ะมันมีหลายลีกมันมีคนเล่นหลากหลายมากมายบางคนเนี่ยเขาจะเล่นใหม่ๆเขาตาม combo ไม่ได้หรอกหรือบางบางตัวเนี่ยอย่างในยุคหยุดห้าเนี่ยสมมติใครมาเล่นตอนเนี้ยไม่มีตัวเลยนะเปิดไม่ทันนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่าผมแนะนำเนี่ยเราต้องดูสถานการณ์นะตอนนั้นด้วยครับอย่างผมบอกว่า combo ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าเราไม่มีไงเรามาไม่ทันเออถ้าเกิดเราจะไปซื้อ ไอ ดี ก็โอเคเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปั้น ไอ ดี เองเนี่ยมันมันก็ต้องรอนะครับเออฉะนั้นเนี่ยก็ อ่า เน้นตัวเก่งไว้เนี่ยอย่างเงี้ยออกมาแล้วแบบว่าโหมันก็คาดหวังไม่ได้นะอันนี้เริ่มเริ่มเห็นแล้วนะว่าแบบ เออเฮ้ยอันนี้ไม่มีเกียร์ไว้ เดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนลืมเกียร์หรือเปล่านะครับอ่ะอย่างคุณกินเห็นมีคน อ่าถามเข้ามาว่ามันหลุดตำนานแล้วเหรอคือเราอยู่ตำนานกันไหมเราไม่ได้อยู่ตำนานกันนะเราอยู่กันเพชรเราอยู่กัน master เป็นส่วนใหญ่นะครับคือผมคงไม่อ่าไม่อาจไปสอนตำนานอยู่แล้วตำนานเขารู้กันอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะมีอ่า แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นก็จะมีกันแค่ ไอ ดี เดียวนะแล้วก็แบบทุ่มไปเลยแบบเต็มๆนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยตัวเขาพร้อมเกียร์เขาพร้อมเขาเขาทดสอบกันเองอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะเจอกับกลุ่มผู้เล่นที่อ่าน่าจะเดิมๆอ่ะเพราะว่าทีมมันก็วนๆกันซ้ำๆนะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าการจัดทีมแบบไหนหรือเจอแบบไหนแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราเจอไอ้คนนี้มันใช้ทีมแบบนี้วะแล้วแบบตีไม่เข้าตียากอาจจะด้วย Ranger ครับด้วยอ่าความสามารถอย่างเงี้ยเขารู้กันตลอดนะครับฉะนั้นทีมเขาก็จะลองปรับทีมกันแบบ อ่าผมใช้คำว่าแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจริงๆบางคนก็จะปรับกันทุกสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงก็มีนะในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยต้องการเล่นตึงๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าทีมเขาว่า ก็จะมีจัดทีมหนึ่ง สอง สามครับเอาไว้อ่าทีมหนึ่งตีกลุ่มนี้ทีมสองตีกลุ่มนี้อ่าทีมสามตีกลุ่มนี้นะครับ อ่าแล้วแต่ว่าอ่าตั้งรับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วตั้งรับนี่เป็นอีกศาสตร์หนึ่งไปเลยครับเพราะว่าเกมนั่นเองเนี่ยมันยังแบบโหบางทีเอาตัวประหลาดประหลาดมาก็ยังสามารถที่จะเล่นได้ครับแต่ว่าพอเป็นเกมตั้งรับปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะบางตัวมันแบบว่าอ่ามันตั้งรับไม่ดีนะครับตั้งรับไม่ไหวนะครับอ่าก็จะแบบว่าต้องเอาออกจริงๆนะครับ คือตัวตั้งรับที่ดีเนี่ยมันมันต้องแบบว่า อาจจะแบบยืนได้นานป่วนศัตรูได้ดีทำ damage ได้หนักนะครับหรือว่าติด combo อ่าทำให้ศัตรูเนี่ยมีปัญหาอ่านะปล่อยตัวได้ยากขึ้นนะครับปล่อยตัวไม่ได้นะครับเออแร่ไม่มีอะไรประมาณนี้อ่าฉะนั้นน้องๆที่เล่นกันใหม่ๆครับจดจำไว้เลยครับสี่ combo เนี้ยเนี่ยน่าจะอยู่ไปตลอดกาลเลยคือผมยังนึกภาพไม่ออกว่ามันจะมี combo แบบไหนอีกที่จะมาแบบในทิศทางที่มันแบบเลวร้ายได้มากกว่านี้ อ่านะครับก็คือตัวหนืดและหนืดตัวหนืดและหนืดเนี่ยจะเป็นแสงมืดเท่านั้นอนาคตไม่รู้ตอนนี้คือตัวหนืดและหนืดเนี่ยจะไม่มีใน collabo เลย อ่าตัวหนืดและหนืดจะไม่มีในคอมใน collabo นะครับส่วนหยุดห้ากับเพิ่มหน้าพันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเทมาทางฝั่ง collabo ซะเยอะแล้วก็มีแบ่งไปทางแสงมืดบ้างอ่าแต่ว่ามันเป็นความสามารถที่โหดนะ อ่าเพิ่มแร่พันรู้กันอยู่แล้วครับคือเห็นคนบอกว่าพี่คุณกินหลุดตำนานแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนเขาเขาเขาปรับไปเรื่อยอ่ะผมใช้ว่าเขาปรับไปเรื่อยครับ เออเพราะที่อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าทิศทางการ buff ตัวหนืดอ่ะเดี๋ยวไว้กลับมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูข้อมูลนึงทิศทางการ buff ตัวหนืดอ่ะมันมันกำลังจะกลับมา buff มันก็เลยอาจจะดึง Ranger ตัวอื่นๆกลับมา อ่านะครับแล้วก็ แต่บางทีมเขาก็ใช้หยุดห้ากันอยู่ <laughs> เต็มไปหมดนะส่วนเบาล็อกบอสมืดยังไงมันต้องยืนทีมอยู่แล้วครับเพราะว่าอ่า damage แสง damage มืดเนอะ มันไม่มีตัวที่มันดีกว่านี้แล้วอะคือมันเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วอะ อ่านะครับส่วนน้ำไม้ไฟ collabo ก็ ต้องไปลุ้นอะคือคือ คืออย่างที่บอกนะถ้าสมมติ collabo นะหรือแสงมืดเนี่ยเอา collabo ก่อนสมมติ collabo ออกมาดังแล้วทำมาดีอย่างเงี้ย ใครเขาก็เปิดใครเขาก็ชอบคนก็มาเล่นนะครับอ่าคนก็มาดูคลิปเยอะ นะครับคนก็เข้ามาเปิดกาชาคนเขาเติมนะครับเรียกได้ว่าเศรษฐกิจในเกมมันก็จะแบบว่าพุ่งอ่ะเออเราก็แบบอยากให้มันมีแต่ตัวดีๆเก่งๆอยู่แล้วอันนี้มันเรื่องปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวลองตีทีมนี้ดูสิ <laughs> เราแล้วดูใส่เกียร์ด้วยโอ้โหแล้วอยู่เพชรหนึ่งด้วยนะ โอ้โห ไม่อยากจะเสื้อ อ่ะเดี๋ยวลองดูที่แบบนี้มาอยู่เพชรหนึ่ง เออนะอ่ะลองดูครับบินครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยแบบผมก็อยากให้มันมาเก่งๆแหละทุกรอบอะจริงๆตัวปกติตัวอะไรครับ เราก็สู้ให้แต่เราก็รู้ระบบเกมเนอะคือจะให้มันมาโหดตลอดเวลาก็ไม่ได้แต่อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากให้มันมีตัวที่อ่าเก่งแบบเกินเกินครึ่งหนึ่งอ่ะเกินกึ่งกลางไปแบบ สักนิดนึงก็ได้นะครับส่วนใหญ่มันจะแบบออกกลางแล้วแบบออกต่ำไปเลยอย่างเงี้ยแบบไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องปั้นก็ได้ครับอดทนรอก็ได้แต่บางคนเขาก็รอไม่ได้เนาะ คือทีมว่าจะแบบว่า ไม่มีตัว เออแล้วมันก็ปั้นได้อ่ะ เนี่ยอย่างสมมตินะสมมติผมสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับสมมตินะตอนเนี้ยผมสร้าง ไอ ดี ใหม่สมมุติว่าผมมีเซนคูสมมุติว่าผมเปิดได้ตัว อ่าเซลี่เมดผมก็ปั้นมาเล่นนะ คือมันก็ต้องทำอย่างนั้นครับไม่งั้นมันก็ไม่มีตัวเลยเล่นครับแล้วมันก็อ่าดีพอที่จะเล่นในลีกต้นๆได้เพราะถือว่ามันก็เก่งกว่าตัวทั่วไปในลีกต้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะตันไวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพชรก็จะแบบตึงมากๆนะครับหรือทองเงี้ยอ่านะครับซุ่มต้องซุ่มหนีนะคนจะแบบคิดว่าโหทองพี่มันโหดร้ายมาก ก็จริงเพราะว่าข้างบนเขาลงมาเยอะ ไอ ดี ผมอะทุก ไอ ดี ไปอยู่ทองหมดเลยครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับไปใช้แบบเกมตั้งรับ จะเยอะนะครับจากนั้นเนี่ย อันก็จะประมาณนี้ โอ้โหเกียร์วิ่งรัวๆเลยโอ้โหนี่อัพแสงอันนี้ก่อนไม่ไม่อยากโดนไม่อยากโดนอัพแสงเนี่ยเฮ้ยด็อกเตอร์เซโนเจอคนใช้อยู่ โอ้นี่อัพแสง อ่ามืดอ่ะมืดอันนี้อัพแสงเซนคูเซนคูไม่เซนคูไม่ได้ลัด ไม่กลัวครับเซนคูไม่ได้ลัดไม่กลัวกลัวไอ้สองตัวนี้มากกว่าอ่ะมาเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่านะ คืออย่างที่บอกอ่ะ มันจะไม่มีทีมที่แบบโหโคตรจะ perfect ในลีกแถวๆนี้ครับเจอน้อยเจอน้อย อ่ายกเว้นว่าแบบว่าเขาซื้อไอดีมาพอดีนะครับ คือถ้าเกิดมานั่งปั้นเองอ่ะผมว่ามันก็จะ ค่อนข้าง ใช้ดวงเยอะนะเอาจริงนะ ใครมันจะไปโชคดีเปิดได้แบบตัวดีๆล็อกเป้าตลอดนะครับของผมมีนะ ไอ ดี สามผมอะ แต่ว่ากว่าจะมาถึงขนาดเนี้ย มันฟิวไปแบบนาน นานนะครับเออไม่ใช่ว่าแบบมันจะมาโชคดีฟลุกเปิดได้ ดีๆตลอดนะครับอันเนี้ยดูนะตัวพื้นฐาน นี่ผมเล่นหยุดห้าเล่นง่ายจริงๆผมบอกเลยนะตอนนี้นะเอาหยุดห้ามาเล่นน่ะ บอกเลยครับว่า พี วี พี นะครับ เล่นเองก่อนนะเอาเล่นเองก่อนนะผมว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าหยุดห้าอย่าลืมนะครับว่า มันปล่อยปุ๊บมันติดปั๊บนะครับแล้วดูนะทีม B ผมใช้ทุกตัวเลยครับ คือสกัดการปล่อยศัตรูออกมาทีละตัวสองตัวผมว่ามันมีผลว่ะ แล้วก็แน่นอนครับกินแบก อ่าบอสมืดแบกนะครับ อ่าบอสช้างก็แบกนะครับเลมก็เอามาเสริมนี่เล่นแบบนี้ง่ายๆสนุกสนาน อ่าโอเคครับคงจะจบเนี่ยแหละเพชรหนึ่งนะครับเพราะว่า พี วี พี ผมคงไม่ได้เล่นนะครับเอาโอเคข่าวสารเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะใครจะวางแผนเปิดอ่า Ranger Gear Pack ก็ก็ก็จัดกันตามชอบเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของตัวเกมนะครับแพ็คมันก็น่าจัดอยู่แล้วนะครับส่วนเกียร์เนี่ยมันมันออกยากมันออกยากมันไม่มีเลยเลยคือผมก็คงจะต้องสู้แหละเพราะว่าของเดือนหน้าเนี่ยก็อาจจะแบบว่า เอาของเดือนหน้าไปเปิด step ผมมักจะเป็นแบบนี้นะครับว่าเราไม่ได้อยากเก็บนานเราแบบขอลุ้นไว้เป็นเดือนๆอันนี้ step ผมว่าจะไม่เหมือนกับบางคนนะที่เขาแบบชอบที่จะเก็บสะสมแล้วแบบไปการันตีทีเดียวเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาได้ผลนะผมว่ามันเจ๋งมากแต่ถ้าเกิดทำแล้วแบบว่าผิดเป้าหมายเนี่ยหลายคนเลิกเล่นไปเลยนะครับหรือไม่ก็ขาย ไอ ดี ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่า พอพอเก็บนานอ่ะแล้วมันผิดหวังส่วนผมผมว่าไม่เป็นไรหย่อนไปทีนิดทีนิดทีนิดอาจจะคล้ายๆแบบซื้อหวยอะซื้อไปซื้อไปงวดใบสองใบเออถ้าเกิดแบบทุ่มทีปังทีเดียวเก็บเงินมาแบบโอ้โหหลายหลายหมื่นมาทุ่มทีเดียวปังแล้วโดนรับประทานเกลี้ยงครับโอ้โหแบบนี้บอกเลยครับว่าชีวิตมันเศร้าเลยนะเออฉะนั้นเนี่ย step นะครับเอายังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ามันสบายใจที่สุดอ่านะส่วนผลลัพธ์ก็ไปลุ้นกันอีกทีครับอ่ะแต่ถ้ามีทุนอยู่สบายๆครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ ไลน์ Facebook Google เปิลครับเติมถูกนะครับหลักๆคือ iOS ครับถูกที่สุดบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกระชาได้นะครับส่วนส่วน Android แพ็คก็มาเพียบนะอ่าลดราคาเยอะแยะมากมายครับสนใจไปจัดเลยครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปแจ้งแพ็คนะครับแล้วก็ระบบที่จะเติมด้วยนะครับอ่าซึ่งร้านลุงนะครับก็รับเติม LINE Idle Ranger ด้วยนะเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับฉะนั้นต้องรีบไปจัดเลยนะอาจจะตุนไปรอเปิดแสงมืดก็จัดกันที่ร้าน Lungyut Channel ได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ